สวัสดีค่ะน้องวันออน
สวัสดีค่ะ
เอ่อเล่าให้พี่ฟังนิดนึงค่ะว่า ดับเบิลยู เอ เอ พี ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะ ใช่
แล้วปีที่แล้วเล่าให้เล่าให้ฟังถึงผลงานนิดนึงว่าปีที่แล้วเป็นยังไงแล้วปีนี้เนี่ยเล่นไปสองวันแล้วเราดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ปีที่แล้วน่าจะจบสี่วันลบสองค่ะ แต่ว่าปีนี้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สองวันทำหก under ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พอใจค่ะ แต่ว่าก็อยากทำให้มันได้ดีกว่านี้อีกค่ะ
ก็เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมากับครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนอะเราพัฒนาอะไรไปบ้างคะเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรบ้าง
แมตช์นี้รู้สึกว่าแบบคำนวณลมโอเคขึ้นค่ะ แล้วก็ตี on ขึ้นค่ะ แต่ว่าลูกพัตต์ยัง ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ใช่
ถ้าเล่าถึงเกมของปีนี้เนอะรอบแรกกับรอบนี้นี่ต่างกันไหมคะเราเล่นดีขึ้นไหมหรือว่าวันนี้เราพอใจมากน้อยแค่ไหน
ต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกปีก่อนหน้านั้นรู้สึกกดดันตัวเองมากค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่สองก็ relax ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ทำได้ดีกว่าปีที่แล้วมากๆค่ะ ใช่
เกมการเล่นของวันแรกกับวันนี้นี่ต่างกันไหมคะหรือว่าเครื่องเริ่มร้อนละหรืออะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิด
ต่างค่ะน่าจะเครื่องดีเซลค่ะตอนนี้ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานได้แค่ลบสองค่ะ พัตต์ไม่ลงค่ะวันนี้ ที่จริงหลุมสิบหก สิบเจ็ดควรพัตต์เบอร์ดี้ลงค่ะ เพราะว่าเจ็ดฟุตแล้วก็สิบฟุตค่ะ แต่ว่าไม่ลงค่ะ ก็เสียดายเสียไปสองก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าก็ทำดีแล้วค่ะวันนี้
แสดงว่าวันนี้พอใจผลงานมากๆ
พอใจมากค่ะ แต่ว่าก็อยากให้มันได้ดีกว่านี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้ลุยต่อค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้จะลุยต่อวันนี้จะต้องไปกลับไปปรับอะไรการเล่นหรือว่าต้องวางแผนอะไรสำหรับพรุ่งนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ รอรอดูธงของพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็ตีเข้าให้ถูกทาง แล้วก็พยายามพัตต์ให้ลงค่ะ ใช่ค่ะต้องพัตต์ต้องคมหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
ผลงานมาขนาดนี้แล้วค่ะมีแอบตั้งเป้าอะไรไว้ในสองวันสุดท้ายที่เหลือไหมคะ
ก็อยากจะติด top ห้าแล้วก็ทำแล้วก็อยากได้แชมป์ค่ะ ก็อยากได้แชมป์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของทั้งเก้าสิบคนอยู่แล้วค่ะ มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ใช่ แล้วหนูก็อยากจะแบบพัตต์ให้ลง แล้วก็ทำเบอร์ดี้ให้ได้ under ลึกๆค่ะ ใช่
ขอกำลังใจแฟนๆหน่อย
ค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจน้องออนด้วยนะคะ ทั้งทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยทุกคนค่ะ อีกสองวันวันออนเต็มที่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม